เมนูเที่ยงของจูนนะคะ จูนทำอาหารสเปนค่ะ เป็นเครื่องในแกะนะคะที่นี่เขาเรียกว่า Asadurilla de Cordero En Salsa ค่ะ Braised Lamb Entrails นะคะ In Sauce ค่ะ เป็นเครื่องในแกะอร่อยมากเลยค่ะ
พร้อมกินแล้วค่ะ นี่แหละที่จูนทำค่ะ เหลือแค่นี้แหละค่ะ ครึ่งหนึ่งแบ่งกับแฟนคนละครึ่งค่ะ หมดเลยค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะเครื่องในแกะค่ะ ผัดเนาะค่ะเนาะผัดเครื่องในแกะอาหารสเปน จูนกินกับข้าวเจ้า แฟนจูนกินขนมปังค่ะ กินคนละเครื่องเลยค่ะ อันกระทะนั่นแหละค่ะ หมดเลยหมดเกลี้ยง แฟนจูนมากหลายแซ่บว่ามีกลิ่นของเนื้อแกะค่ะ ให้รบกวนมื้อนี้จูนสิใส่มือกินเนาะค่ะเนาะตอนนี้อีก15นาที6โมงแลงค่ะ จูนกินซ่าค่ะ <laughs> มาค่ะมากินนำกันค่ะ The time now 15 minutes to 6 p.m. Yeah, very late for me. This is my lunch and early dinner. Yeah, late lunch and early dinner. This is the Spanish food. Yeah, I will give you the name. <laughs> It's braised lamb entrail. Yeah, in sauce, spicy sauce. I have cooking video also. Come and enjoy. มาจ้ะมา กินน้ำกันค่ะ จูอยากกินกับผักกับหญ้ากับบักพริกบักแพรวกินเขาสิออกคล้ายๆเครื่องแกงของคนอินเดียค่ะ จูนสิใส่มือกินค่ะ เตรียมน้ำไว้ข้างๆแล้วค่ะค่ำค่ะ นี่แหละ จูนหูบมือบ่ค่อยเก่งแต่ค่ะ แต่ว่า จูนว่ามันกินแบบนี้มันสิแซ่บอืมหอม อืมแซ่บผักชีป่อง สปินัชซื้อมาใหม่มาจะกินขึ้นมากมีเลย คนสเปน กินกับขนมปัง คนไทยเฮากินกับข้าวค่ะ อืมพริกแตงกวาหุงข้าวแล้วใหม่ๆ ลงสูตรให้นำค่ะ จูนคิดว่าเทื่อที่สามจูนเฮ็ดอาหารสเปนค่ะ เป็นเมนูที่สาม สำหรับพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ เฮ็ดดีๆบ่มีกลิ่นคาวแน่นอนค่ะ เข้าไปใกล้ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจูนสิเฮ็ด คิดเมนูหน้าเรา สิเฮ็ดซี่โครง ซี่โครงหมู กระดูกหมู แบบนี้ค่ะ เราสิใส่เครื่องแกงอินเดีย จูนมักกินค่ะ อาหารอินเดีย สมัยก่อนไผติดตามก็สิฮู้อยู่เนาะค่ะเนาะ จูนก็ไปกินดูอยู่ แฟนจูนกินหลายคัก หมดเกลี้ยง Coriander <laughs> ติดฟัน ลองเฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะ ดัดแปลงเอา ถ้ามีเครื่องในหมูติจูนก็เฮ็ดแบบนี้ได้ค่ะ เครื่องปรุงก็บ่หลาย เฮ็ดออกมาแซ่บ หวานหอมหัวใหญ่ไหมคะ กลิ่นมันออกรสชาติมันนะ แต่มันเผ็ดบักพริกสเปน บักพริกแห้งสเปนหน่วยน้อยๆ เผ็ดคัก เขาเอิ้นว่า Cayena นี่แหละค่ะ นะ คลิปเฮ็ดจูนลงสูตรให้เรียบร้อยค่ะ สเปนแท้ๆ ตามสูตรนั้นเลยค่ะ ครับ ดูดนิ้วแบบนี้บ่เป็นหยังค่ะ เวลาเรากินอาหารสเปนเราก็ดูดนิ้วจั่งซี้ล่ะ เผ็ดแซ่บ แต่จูนใส่แบบนี้บ่เป็นค่ะ เนี่ยใส่ในอุ้งมือบ่เป็น อร่อย กรอบนอก มันแซ่บ ลองเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมั้งค่ะ บ่จำเป็นต้องใส่แต่เครื่องในแกะดอก สูตรอาหารบ่มีหยังตายตัว ใบกะวานก็หอมหอม เครื่องเทศของอินเดียก็สิประมาณนี้ เฮ็ดอาหารแค่มีแต่เกลือก็แซ่บแล้วค่ะ บางเทื่อสังเกตมั้งค่ะ คนจีนเนาะ เวลาเพิ่นเฮ็ดอาหารเพิ่นบ่ได้ใส่หยังหลายเลยค่ะ ก็ความแซ่บของธรรมชาติของอาหารมันออกมา มันแซ่บค่ะ ใบกระวานหอมหอม รับรองได้ค่ะว่าบ่คาว บ่มีกลิ่นคาว แต่มันก็ต้องมีกลิ่นของแกะนิดนึงค่ะ แต่บ่แม่นกลิ่นเหม็นสาบ แฟนจูนกินแบบ อื้อหือ อร่อยอร่อย ถูกใจนางมาก ชั่วจูนเฮ็ดเมนูนี่ จูนเบิ่งคลิปวิดีโอของคนสเปนเฮ็ด เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีกค่ะ ว่าวิธีเขาเฮ็ดแบบใด อยู่เมืองเบนาเวนเต้ มีร้านบาร์หนึ่งค่ะ เพิ่นเฮ็ดนี่ค่ะ เฮ็ดกินค่ะ คือเฮาสั่งเครื่องดื่ม เขาก็สิให้เฮากิน อันนี้ฟรีเนาะค่ะ เป็นพินโช ให้เฮาเลือกเอา จูนเหลียวเห็นคล้ายๆเครื่องใน จูนนึกว่าเครื่องในหมู จูนเลยถามแฟน แฟนบอกว่า เครื่องในแกะ จูนก็เลยลองกิน พอกินแล้วจูนติดใจ แซ่บ นั่นแหละจ้ะ จูนก็รอท่าให้แฟนจูนว่าง ให้พาไปร้านบุชเชอร์ ไปถามว่ามีบ่ โอ้ย พอมีจูนก็ซื้อมาเลย เครื่องในแกะ แซ่บ รสชาติดี นี่เทื่อแรกเลยจ้ะ แต่แซ่บค่ะ ผ่าน เฮ็ดตามเครื่องปรุงเขาเป๊ะๆค่ะ หมักถั่ว เอามาเพื่ออยาก ไปซื้อมาเมื่อนี้ค่ะ ดอกคาลิฟลาเวอร์ แฟนจูนกลับมาช้ามื้อนี้ นางก็กินช้าคือกันค่ะ แต่ว่านางกินก่อนจูน พู้นแล้ว คันนางอยาก มื้อแลงพู้นน่ะ 3 ทุ่มกว่าพู้นแล้ว แต่ว่ามันกินข้าวเลยค่ะ กินไวน์กินชีส <laughs> จูนเผ็ดบักพริกค่ะ จูนว่าจูนกินไปหกหน่วย ขอโทษด้วยจ้า หน้าจูนพยักพเยอ วัฒนธรรมการกินการใช้มือมีมาแต่เนิ่นนานเนาะ คลิปคนอินเดีย คลิปคนมาเลเซีย อินโด ฟิลิปปินส์บ้างค่ะ ก็มีกินใช้มือแบบนี้แหละ คลิปของนายแทนนะคะ จูนดูคุณยาย คุณแม่ของนายแทน น่ารัก ท่านกินข้าวด้วยมืออย่างนี้ค่ะ ก็จะมีถ้วยใส่น้ำ วันนี้จูนเลยเอาถ้วยใส่น้ำมา <laughs> อร่อยค่ะ เสียอย่างเดียวใช้มือยังไม่เป็น เอามือแบบ อุ่งแบบนี้บ่เป็นค่ะ บ่ได้ถูกต้อง <laughs> คนพม่าเพิ่นก็กินมือเนาะค่ะเนาะ คลิปพม่าเขาก็เพิ่นกินคือกำกำกำมึงเห็นไหมคะ มึงแล้วมันบ่ได้น่าเกลียดนะคะมันกินมึงแล้วเป็นตาแซ่บ มึงแล้วเฮาอยากกินนำ พริกพอแล้ว ครับ มื้อนี้ฮ้อนค่ะ ตับมันแข็งค่ะพี่น้อง ฮ้อน แฟนจุนมง เขาปั่นจักรยานแข่ง ขอโทษค่ะ น้ำมูกเริ่มมาแล้วค่ะ กินก็ข้าวหอมมะลิแซ่บพี่น้องค่ะ Perfecto. แซ่บมาก เมื่อจะมีเครื่องเทศล้างด้วยน้ำมะนาว โอเคเนาะค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ กินหมด กระทะนั้นหมดเกลี้ยงเลยค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ